วันนี้เราจะมานวดหน้าด้วยมะเหงกกันนะคะมะเหงกเราเนี่ยค่ะ เริ่มเลยนะคะจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ เพราะว่าเราต้องการความลื่นนะคะ ทาให้ทั่วหน้าเลย คอด้วยนะคะ มาเริ่มต้นเลยค่ะ ใช้มะเหงกเราเนี่ยนะคะ เริ่มจากคอก่อน วางตรงนี้ หมุน นี่นะคะ หมุน เราจะคลายเส้นคอด้วยมะเหงกนะคะ จะเริ่มจากการคลายเส้นคอก่อน หมุนไปอย่างเงี้ยค่ะ ท่านี้จะสบายมากเลย ทำให้คอเรานิ่ม ทำทั้ง10 เซตนะคะ วันนี้เราใช้มะเหงกอย่างเดียวเลย ข้อดีของมะเหงกคือมันจะมีน้ำหนักนะคะ สำหรับมือใหม่ยังวางมือไม่ถูกก็ใช้มะเหงกไป หมุนอย่างนี้ค่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลย ง้างออก กดน้ำหนัก ง้างออก มาที่หน้ากันนะคะ ใช้ท่านี้ แตะไปอย่างนี้นะคะ ทำกรอบหน้าก่อน 1 2 3 4 5 ยกตรงนี้นะคะ 1 ลงน้ำหนักนะคะ 2 3 4 5 ใช้5ครั้งด้วยค่ะ 1 2 3 4 5 หน้าผากนะคะ ขูดขึ้นไป ใช้มะเหงกขูด เราจะขูดเส้นออกนะคะ หน้าผากมันจะมีเส้นเยอะมากเลย เส้นเลือดเนี่ยมันจะติด ใช้มะเหงกขูด ขูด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 ไปขูดมาได้เลย ดันขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ออกด้านข้าง ใต้ตาก็ใช้ได้นะคะ